จากพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยเดินทางมาเป็นประธานในพิธี
ตรงหน้าไม่ยัด ยกอก อึ๊บ กับผมพันตำรวจโทสัญชัยศรีมารองภาคห้านำข้าราชการรักษาความปลอดภัยนายกรัฐมนตรี
ตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าประธานในพิธี ด้วยในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อย เป็นหน่วยปฏิบัติการตามที่ตำรวจภูธรโดยในขณะที่คณะนายกรัฐมนตรีและคณะปฏิบัติภารกิจ ซึ่งอาจมีกลุ่มผู้ไม่หวังดีหรือกลุ่มที่เห็นต่างทางด้านการเมืองเข้าก่อเข้ามาก่อกวนกองกำกับการสืบสวนสองรับผิดชอบพื้นที่
และจากการประชุม ในหลายๆครั้ง นะครับขอเน้นย้ำการรายงานผล การดำรงการติดต่อสื่อสารตลอดช่วงเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ นะครับ ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญ ศูนย์สืบสวน เป็นผู้รับผิดชอบเป็นอย่างไร นะครับขอให้รับฟังคำสั่งจาก เดียวเป็นหนึ่งเดียว การปฏิบัติหน้าที่ ไปในทิศทางเดียวกัน ตามระเบียบ การมีวินัย การ นะครับพวกเราทุกคนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ครับ
ถามหาเพิ่น หน้าเพิ่นแล้วถามหา